ซี่โครงนะคะ โลละ 100 นะ มาใหม่ๆ
ลงตลาดจ้า
ไก่นะคะ อาทิตย์นี้จะมีไก่เหนียวด้วย แล้วก็มีไก่
ไก่เหนียวด้วย
นะคะ ตัวละ 100 นะ ไข่นะคะเป็นไข่จากฟาร์มนะคะ
เยอะแยะเลย
แผงละ 100 บาทนะคะ ลดราคานะคะให้นะคะ จนกว่าของจะหมดนะคะ ใครซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ลูกค้าแวะอุดหนุนกันได้ตั้งแต่
เยอะจังเลย
6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
คนเยอะๆ
ของมาใหม่ๆนะคะ ไม่ได้ของค้างนะ หมูนะคะ มาจากนครปฐมนะคะ หมดแล้วส่งกันมาใหม่นะคะ
ผักสวยๆ ร้านนี้ผักสวยมาก
เป็นต้นไปวันอาทิตย์นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะ
มะม่วงสวยๆ
ให้ฟรี ให้ฟรีค่ะ นี่ค่ะคุณยาย คุณยายก็หิ้ว
ลงตลาดอาหารแลง ผักสวยๆ
ต้องให้คนสายตาสั้นอ่านเห็นแล้วสายตายาว สายตาสั้น
ซื้อผักหอม ซื้อต้นหอมครับ ซื้อต้นหอม ซอยนี้คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก อาหารสดก็มี เนื้อก็มี หมู เนื้อ ไก่ก็มีด้วย โซนผัก ซื้อผักอะไรเนาะ
มาแล้วเดินด้วยนะ ทางด้านโซนซอย 5 ซอย 6 วันนี้